ครับเมื่อกี้เราก็ดูมือกีตาร์ฝั่งขวาไปแล้วมึงฝั่งซ้ายนี่อันนี้ ครับรู้สึกไงครับเป็นไงข้างหลังเป็นไงเนี่ยแข็งแข็งแข็ง
ไปขาดทุย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โอมเพียงพาเที่ยวแล้วกันช่วงนี้นะครับผมเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เรามีงานกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วกันนะครับผมไป
เอาอีกใกล้ๆหน่อยใกล้หน่อย
อ่าจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วกันนะครับอันนี้ทดสอบไมค์นะซื้อไมค์เมื่อกี้นี้
เออลองลอง
อยากอยากแอคกับเขาไงอยากมากเลยก็เลย
เอาเอาเอาโชว์โชว์หน่อยโชว์กล้อง
นะครับผมคลิปแรกของพวกเรานะครับ ลงทุนแล้ว
นี่
ร้อยห้าสิบบาทต่อเขาด้วยร้อยสี่สิบ
ไม่ได้เลย
ครับผมก็กำลังเดินทางนะฮะตอนนี้ถึงสระบุรีแล้วอีกประมาณสัก
อ่า
สี่ร้อยโล
สี่ร้อยโลใช่ไหมถึงกาฬสินธุ์นะถึงประมาณเกือบเช้าแหละไม่แน่ก็เช้าแหละเราขับไปเรื่อยๆแล้วกันครับเดี๋ยวมาดู
ใช่
วันนี้ว่ามีมีใครบ้างและใครเป็นโชเฟอร์นะครับวันนี้
อ่าไหนเลย
ครับโชเฟอร์หน่อยป๊อปเปอร์
ปุ๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาดิ
สวัสดีทางบ้านนะ
สวัสดีครับ
เออ นี่ ตื้อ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 
สาวมา
ปั๊ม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 
นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
เปียด อ่าเป็นไงขับรถมารถเป็นไงบ้างครับสถานการณ์ตอนนี้ ตอนมา
ก็ เป็นไปได้ก็จะขี้เกียจอยู่เฉยๆ
เออ
เรามากันโอ้น่าจะเยอะสองสามรอบแล้ว
เรา อ่าสามรอบ
รถไม่ติดเลย
ไม่ติดช่วงนี้
วันนี้ ขยันครับ ขับไม้แรก
อืม
ติดตั้งแต่บางใหญ่ครับ
ตั้งแต่ออกจากบ้านมานี่เริ่มติดเลย
โอ้โห
อืม
แต่ก็ถึงจุดหมายที่ผมแล้วผมก็จะ
อืม ปกติไม่ขับนะ
ปกติไม่ขับ
วันนี้ขับเป็นเพราะอะไร เป็น <laughs> ของมันขาด
ปกติผมนั่งนี่มีรถที่ผมนั่งเนี่ยมีคนขับให้เนี่ยราคาสิบกว่าล้านนะ
อ่า อืม
นครชัยแอร์ คนขับให้นั่งรถราคาสิบกว่าล้านนครชัยแอร์
เออ
เย็ดเปียด
ปกตินั่งนครชัยแอร์ ไปไปดูดูข้างหลังไม่รู้ว่าสมาชิกเข้าห้องน้ำเสร็จหรือยัง
ไปดูนะครับว่าข้างหลังรถมีใครมานี่เริ่มแรกเราก็อย่างเงี้ยครับเพิ่งทำวงแรกๆแล้วก็มารถรถกระบะ
เนี่ย เออ
แต่ว่ารถของเรานี่ไม่ธรรมดาเราเปลี่ยนทุกอาทิตย์เลยนะ
เป็นไง
เมื่อเมื่อ
<laughs> เปลี่ยนทุกงานเปลี่ยนทุกงาน
เราเปลี่ยนรถทุกงาน
เออ
เปลี่ยนทุกงาน
อาทิตย์ที่แล้วนั่ง หนึ่งจุดเก้า นะป้ายแดงด้วย
เออ
อาทิตย์นี้เปลี่ยนมาเป็น สองพันห้า
ดี ดีแม็กดีแม็ก
ร้อยดีแม็ก
สามพันสามพัน
อ๋อสามพันก็สามพันตัวนี้
เออ
ที่หน้าระแดกมันชิบหาย
อ่า ครับผม แล้วเดี๋ยวเราต้องลุ้นว่างานหน้าเราจะได้รถใครไปนะครับ นะนี่อยู่กับอาจารย์กลครับมือกีตาร์นะครับผมมือกีตาร์ฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งคีย์บอร์ด
อ่า ไอ้นี่ไม้ไม้สอง ไม้สองไม้สอง
หมายสองนะครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้
อยู่ไหนครับ
ฮะ
อยู่ไหนครับ
อยู่ไหน
ไม่
รับเหรอครับ
ไม่ไม่ เนี่ยตั้งแต่ลงมาแดกอย่างเดียวเลยพี่น้อง
เมื่อกี้ก็ซัดข้าวตรงนู้นไปร้านตรงนู้นไปเสร็จแล้วไม่พอแดกไข่ต้มต่อ
เออ
แล้วต่อด้วยอะไรโบโลน่า
โดน โบโลน่า ทางกีตาร์ดีนะ
แต่ทางบ้านมีปัญหา
ทางบ้านไม่ค่อยดีเลย
ไปดูไปดูดูหลังรถไปดูหลังรถว่าเราขนอะไรกันไปบ้างวันนี้ แต่แว่วๆมาแล้วคือขาเห็ดไม่มีนะ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนกัน อ๋อยังไม่มายังไม่มาไปเข้าห้องน้ำกันอยู่นี่ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของพวกเรานะครับ ของทั้งหมดนะครับแต่รองเท้าที่คู่เราประมาณสี่หมื่นนะรองเท้า
โอ้ปะโต
จะวางไว้อย่างนั้นนะ มาแล้วครับมือกองเจ้าของ ล้านวิว
นี
อ่ะไม้ถือไม้ด้วย
่ สัมภาษณ์สัมภาษณ์ โอ้ โอ้
โอ้การแสดงครับการแสดง
โอ้การแสดงว่ะ
เนียนมากเลยนะ
สวัสดีครับ
เออ เป็นไงเป็นไง เป็นไง
ครับผมอ๋อ
การมาครั้งนี้
ล็อตนี้ไม่ค่อยดีพี่
เอาฝากติดตามผลงานเพลงพี่บอลด้วยครับ
เออเพลงอะไร
เพลง
ไอ้ใจตึกตึกตึก
เพลง
น้ำมันนางเอ้ย
เพลงเพลงนางน้องครับ
น้องนาง
เอาอ๋อเพลงน้องนางครับ
นะครับผม
ฝากติดตามเพลงพี่บอลด้วยครับผม
เออ
ก็
เพลงนี้เยี่ยมมาก
เพิ่งปล่อย teaser ไปนะครับวันที่สิบเอ็ดอ่าวันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้
เอาไมค์เอาไมค์พูดไมค์หน่อยเออมีไมค์ก็พูดไมค์หน่อย
วันที่สิบเอ็ดนะครับรอฟัง master
เออ
ตัวเต็มอ้าวมีคนถือไม้ด้วยนะครับผมแล้วก็พอ เอ็ม วี นะครับทีเด็ดแน่นอนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับปาโต้
คนนี้เขานิสัยดีครับคนคบเยอะครับ
ครับ
แต่กูไม่คบ
กองหน่อยสามมือกองเป็นไง
เป็นไงครับช่วงนี้เป๊ปซี่
อ๋อ
ของขาด
สบายดีครับช่วงนี้
มันเหลือตัวแล้วหกสิบบาทเราซื้อง่ายขึ้นนะ
เย็นเปลี่ยน
โอ้ มันมัน
ที่ไหนวะ
อ๋อไออันนี้พูด อันนี้พูดถึงเรื่องอะไรครับ
ออกสื่อได้ด้วย
ขนมจีบครับ
อ๋อ
ครับเมื่อกี้เราก็ดูมือกีตาร์
ฝั่งขวาไปแล้ว
ฝั่งขวาไปแล้วเบิ่งฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งซ้าย มาเหรอเข้าห้องน้ำไปตั้งแต่ ปีบางเดือน
โอ้โห
พรุ่งนี้อันนี้
มาดมาดไปสัมผัสเนี่ยไปสัมผัสเนี่ย
ไม่
ครับ
บังไป
รู้สึกยังไงครับการเล่น เอ็ม วี เพลง น้องนาง
ยอดวิวไปเยอะนะวันนี้
รู้สึกเฉยๆ รู้สึกเฉยๆครับ ครับเพราะผมตั้งใจในการแสดงชิวๆเลยครับ
ได้ข่าวว่า เอฟ ซี ตอนถ่ายนี่ เอฟ ซี มาโอ้มารอเยอะเลยเต็มเขื่อนเลยใช่ไหม
เป็นแสน
ฮะ
เป็นแสน
โอ้โห
เด็กเล็กผู้ใหญ่
แต่โอ้ผมผมชอบชุดเทวดาให้คุณใส่มาก
อ๋อเช่ามา
ขึ้นภาพไหม
ถ้าใครจำไม่ได้
ขึ้นภาพไหม นี่
โอ้โหเทวดาสุดยอด
ปิดเถอะปิดกองเถอะ
เดี๋ยว
ปิดกองได้แล้วหมด
ไอ้สัมผัสกันนะที่เด็กมาอยู่วงนี่เป็นยังไง
เออ ยังไงบ้าง
คำเดียวเลยครับ
ว่า
จน
คิดคิดว่าแนวทางจะไปทางไหนครับจะไปทางได้ดีหรือเปล่า
มันจะดีแบบฮวบๆใช่ไหม
ดีมันจะดีแบบวูบวูบวับวับ
มันแปดรถ
ปิดกล้องเถอะไปรีบ
ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศบนรถแห่มาฝากแล้วกันนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วเจอกันวัยรุ่นกาฬสินธุ์ทุกคนนะครับ
ได้พบน้องนางดุดดังประกายฟ้าวิบวับเป็นดาวดังอยู่บนนภา
โทรไปผู้อื่นรับสายเจ้าสิให้อายคิดว่าจังใด คนที่รับสายเขาเป็นไผหรือว่าเป็นผู้บ่าว
เย็ดเปียด
สวัสดีครับผมนายสากลนะครับ ตอนนี้ผมเป็นโชเฟอร์ไม้ที่สองนะครับ ตอนนี้อมเพียงทัวร์เราได้ทำการเดินทางมาถึง
ที่กัด
จุดจุดพักรถของเมืองพลเรียบร้อยแล้วครับ
นะครับผม
เราจะไปดูบรรยากาศหลังรถกันครับว่าพากันนอนหลับสุขสบายกันแค่ไหน
รถสีส้นไข่จ้า ไปไป
เรามาเยี่ยมชม สมาชิกหลังรถกันนะฮะ ดูแต่ละอ้าย นอนหลับฝันดีหัวฟูอู่อ่างหลางนะฮะ
โอ้
เป็นไงครับข้างหลังครับหลับฝันดีไหมครับ ไม้สามครับไม้สามถึงคิวคุณแล้วครับ <laughs> คุณมีความรู้สึกยังไงครับคุณแซกโซโฟน คุณลุกมาพูดกับผมสักนิดหน่อยดิ คุณมาสีหูสีตาแบบนี้ไม่ได้เลยคุณแซกโซโฟนคุณเป็นโซเฟอร์นะครับต่อไปเนี่ย
ไม่เลย
ผมรู้สึกว่าผมนั่งรถไปด้วยเนี่ยผมได้ชมบรรยากาศแบบว่าสวีเดนนะ รู้สึกว่าลมมันเย็นมากเลยครับผมรู้สึก
เย็นต้อย
เย็นต้อยๆมากเลยครับผมรู้สึกว่าถ้าได้กินไส้อั่วสวีเดนเนี่ยมันจะโอ้โหอร่อยมากเลยเฮ้ย
ผมนายแซกโซโฟนครับ
ๆเออมันต้องไกลหลาย
ตามไปนะครับชื่อเพจดูดจิ้มที่ริมบึง ตอนนี้เราถึง โคราชแล้วครับถึงศรีดาจะเข้าขอนแก่นนะครับ ไปต่อที่กาฬสินธุ์ ภายใน สามสิบนาทีถึงครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ <laughs> สวัสดีครับ
หาขวบ โอ้ฝูงบินต่ำกวนพี่น้อง
พวกผมก็ได้พักผ่อนหลืบดากกันนะครับผม สบายดากกันแล้วเต็มที่ นะครับ ขอจบเพียงรายงานเท่านี้
ต่อเนื่องกันจากที่หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมที่เจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ให้นะฮะวันนี้โรงแรมถือว่ากว้างใหญ่มากนะเรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์รวมอ่ะใครมาที่นี่ก็ต้องต้องแวะมาพักที่นี่นะเรียกว่า limited edition เย็นสบายเย็นสบายมากบรรยากาศร่มรื่นนะต้นมงต้นไม้เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันของโรงแรมนะครับเรียกได้ว่าระดับห้าดาวตรงนี้ นะฮะ ดูฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่าเรียกได้ว่าที่รับประทานอาหารเช้าตรงนั้นนะฮะก็ใครมีคีย์การ์ดก็เอาไปแลกทานได้เลยตรงนู้นนะฮะตอนนี้แม่ครัวกำลังทำกับข้าวอยู่เอ้ยไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าเชฟใช่ไหม
เชฟเชฟเด็ก
อ่าเชฟกำลังทำกับข้าวอยู่
แม่ครัวไม่ได้เชฟ
นะครับผมอ่าที่นี่จะเป็นโรงแรมคล้ายๆรีสอร์ทนะครับ
อืม
แต่ละหลังละหลังจะเป็นส่วนตัวนะฮะอาจจะมีกุฏิหนึ่งกุฏิสองกุฏิสาม
ประมาณ
<laughs> แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ของเราน่าจะเป็นเมนทางด้านฝั่งนู้นนะฮะ <laughs> นะครับผมเมนที่นี่ไฟฟ้านะครับผมวูบเดียวนั่นเองมืด
หาย
ตึ๊บ <laughs> ครับผมวันนี้พักที่วัดเพราะว่าเล่นบ่ายนะฮะ เอาง่ายๆเลยไหมตรงๆเลย
อืม
ไม่มีค่าโรงแรมครับเขาไม่ได้เจอ <laughs> เขาไม่ได้จ่ายโรงแรมเลยต้องมาอาศัยวัด
มันมันเกินงบเกินงบ
อ่า เรียกว่าย้อนกลับไปตอนสมัยเล่นดนตรีใหม่ๆเนาะ ก็ไม่มีอะไรทำก็วัดนะครับอ่าแต่ก็ถือว่าวัดเป็นที่สะดวกสบายสุดๆแล้วนะห้องน้ำก็เยอะไม่ต้องแย่งกันด้วยใช่ไหมนอนตรงไหนก็ได้เสื่อไม่มีขึ้นไปเอาที่ศาลานะครับหมอนมุ้งไม่มีศาลามี
นี่ขาดอย่างเดียว
ขาดอะไรฮะ
ขาดพัดลม
<laughs> แต่ลมได้อยู่นะเย็นอยู่ นะครับผมก็สวัสดีหลวงพ่อวันนี้ครับจ้า วันนี้นะฮะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งประมาณ เที่ยงเที่ยงเที่ยงแหละน่าจะได้ sound check
หมุนไปไหนนะพี่หมุนไปไหน
เอาก็ดูบรรยากาศไงในแผนกล้องไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
นอน
ดูดูดูที่นอนดูที่นอน นี่เป็นไง
สุดยอดเลย
กุฏิหนึ่งวัดสระร่อย
สุดยอด
นะครับผม สบายสบายนะฮะ บรรยากาศดีตรงนี้นะครับใครมีภารกิจอะไรก็อาบน้ำอาบน้ำเปลี่ยนสายกีตาร์สายกีตาร์ เซตอุปกรณ์เรียบร้อยส่วนผมนะ
ไม่ไออันนี้เปลี่ยนสายกีตาร์ปุ๊บแล้วก็ตั้งเอฟเฟกต์
เฮ้ยเขาไม่ตั้งเอฟเฟกต์เขาไปตั้งบนเวที <laughs> เล่นผิดเหยียบเอฟเฟกต์เลยพอเล่นผิดปุ๊บมือปุ่นเลย <laughs> ครับผมตามนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูตอน sound check อีกทีหนึ่งเจอกันครับผม